สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PrePlay จะมาแนะนำนะครับอะแดปเตอร์หรือว่าหัวชาร์จนะครับของยี่ห้อ ZMI นะครับจะเป็นรุ่นไหนเรามาดูกันเลยนะ อย่างแรกผมขอแกะเลยนะครับ ผมซื้อมาประมาณราคา เจ็ดร้อย กว่าบาทครับในการซื้อซื้อใน ZMI Thailand เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวตามความเป็นจริงเลยครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ผมจะขอแกะกล่องนะครับ อย่างแรก อันนี้คือใบ ประกันนะครับ ในกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมชอบตัวนี้เพราะว่ามันมีพอร์ต Type C อยู่สองพอร์ตนะครับ ผมไปซื้อเห็นไหมครับ มันมีในกล่องเลยครับ นี่ครับ ยี่ห้อ ZMI ประกันก็คือประกัน สอง ปีนะครับ จากศูนย์ไทยเลย ZMI ยู เอส บี นะครับ หกสิบห้า วัตต์นะครับ เห็นไหมมีสามพอร์ต พอร์ตแรกนะครับ นี่ครับมันบอกว่า ยู เอส บี Type C พอร์ตแรกจะเป็น หกสิบห้า วัตต์ พอร์ตที่สองจะเป็น สิบแปด วัตต์ และพอร์ตที่สามนะครับ จะเป็น หกสิบห้า วัตต์ครับ จะมีสามพอร์ตนะครับ นี่เลยครับ พอร์ตสองพอร์ตนี้นะครับ ก็จะเป็น สิบแปด วัตต์นะครับ ออกไฟ ไฟออก สิบแปด วัตต์ พอร์ตนี้จะออก หกสิบห้า วัตต์นะครับ เห็นไหมครับ มันบอกว่า Type A กับ Type C สองพอร์ตนี้จะออก สิบแปด วัตต์ พอร์ตละ สิบแปด วัตต์นะครับ ในส่วนพอร์ตแรกจะเป็น หกสิบห้า วัตต์นะ ผมขอแกะก่อนเลยครับ ผมซื้อมาประมาณราคา เจ็ดร้อย กว่าบาทครับผม ก็ลองไปหาซื้อดูเลยนะครับ อันแรกผมจะบอกว่ามีอะไร ปกติเดิมที่ผมใช้นะครับ ผมใช้ตัวนี้นะเนี่ย นี่ครับ ผมใช้ตัวนี้ก็โอเคครับในการใช้งานแต่พอร์ตมันไม่มี Type C ครับ บางทีผมชาร์จ iPhone iPad นี่นะครับ บางทีมันเป็นพอร์ตแบบ Type C ทั้งสอง i iPhone สายใหม่ก็เป็น Type C to Lightning นะครับผม iPad ก็เป็น Type C นะครับผม ดังนั้นผมจึงเอาหัวชาร์จตัวนี้มาพกพาไว้ไปทำงานอีกกันนะครับ ปกติพกตัวนี้จะเอาตัวนี้ไว้ในห้องครับผม ดูนะครับ คือเป็นยี่ห้อที่โอเคครับในการใช้งานนี้ครับ รุ่นมันนะครับ เอช เอ เก้าสามสอง นี่เลยนี่ ไฟครับ นี่ไฟเข้า อันแรกนะครับ ไฟเข้าสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ ช่องที่สองครับ Type C ช่องที่สองคือ สิบแปด วัตต์ นี่ครับ อันนี้คือ สิบแปด วัตต์นะแกะกล่องกันดูเลยนะครับ ว่าเป็นไงกันบ้าง ให้ดูแบบตอนนี้ก็รีแลกกันไปนะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวหัวชาร์จเลยครับ นี่นะครับ หัวชาร์จขนาดจะไม่ใหญ่มากครับ กับตัวรุ่นที่เราเคยใช้กันจะให้ดูนะว่าเป็นไงบ้าง รุ่นนี้มันจะประมาณไม่เท่ากันครับผม ใหญ่กว่ารุ่นนี้เกือบนิดนึงครับ นี่เสี้ยวหนึ่งของรุ่นนี้เหมือนเอามาต่อกันนะครับ กับรุ่นนี้ที่ผมเคยใช้นะครับ อันนี้ก็ใช้ดีครับ ใช้มานานแล้วครับ ก็ทนอยู่ครับผม นี่ครับ อันนี้สปอนเซอร์ก็ไม่ได้อะไรด้วยนะครับ ผมจะรีวิวตามผู้ใช้งานจริงๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ในกล่องนั้นมีอะไรอีก อันนี้คือตัว body มันนะครับ ตัวเครื่องมันที่ชาร์จ อันนี้จะเป็นตัวสายแถมตัวนี้ไม่ให้นะครับ แถมสาย ยู เอส บี Type C ไม่ให้ด้วยนะครับผม อันนี้คือสายพอร์ตนะครับ อันนี้คือตัวพอร์ตมัน อันนี้คือสายเสียบปลั๊กไฟนะครับ ขอแกะเลยนะครับผม พอร์ตใช้พอร์ต Type C จะเป็นประมาณสักสองเมตรนะครับ นี่เลยที่มาในกล่อง แกะแล้วนะครับ นี่นะครับ พอร์ตก็คือสามารถใช้ไฟบ้านของเมืองไทยเราได้ปกติเลยครับ คือดีมากเลยครับ พอร์ตผมชอบมาก ตรงพอร์ตตรงรูเสียบไฟนะครับผมคือดีมากเลยครับ อันนี้คือตัว body มันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลย ครับจะเป็นพลาสติกแบบเป็นลายเส้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตรงเป็นสติกเกอร์ปิดพอร์ตนะครับ แล้วก็ลอกออกเลยครับ เวลาใช้งานนี่ครับผม ที่ผมเคยเกริ่นนะครับ พอร์ตแรกนะครับ ก็เป็น หกสิบห้า วัตต์ พอร์ตสอง สิบแปด วัตต์ พอร์ตที่สาม Type A เป็น สิบแปด วัตต์นะ นี่เลยครับ จะมีรายละเอียดให้เราเราอ่านอยู่นะ จากนั้นนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยพอร์ต นี่ให้ดูใกล้วัสดุถือว่าโอเคครับผม วัสดุนะ นี่ สามารถชาร์จ MacBook ได้ด้วยนะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กที่มีไฟเข้าทาง ยู เอส บี นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ นี่เลยครับ เอาเข้าตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ ในการใช้งาน นี่ครับ เรียบร้อย จากนั้นผมจะมาลองชาร์จตัว iPad ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ผมจะชาร์จกับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในการใช้งาน นี่นะครับ นี่เลย iPad Pro นะ ตัวนี้นะครับ ผมขอชาร์จไฟเลยนะครับผม นี้ครับ เปิดแล้วไฟมันจะไม่มีสถานะขึ้นนะครับ บริเวณที่ชาร์จ เดี๋ยวผมก็ขอชาร์จเลยนะครับ ตัวที่แถมมาให้ตัวนี้นะครับ ก็สามารถชาร์จเป็น fast charge ได้ด้วยนะครับ ครับ ตัวนี้ที่แถมมาให้นะครับ ก็สามารถชาร์จกับ iPad เป็น fast charge ได้เลยนะครับ นี่ผมจะจะเอาใส่รูแรกนะ ก็เสียบเข้าเลยครับ นี่ครับ ชาร์จเรียบร้อยแล้วครับ ก็สามารถชาร์จเป็น fast charge ได้เลยครับผม นี่นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะชาร์จกับมือถือธรรมดานะครับ เอาเข้าพอร์ตตรงนี้นะครับ สิบแปด วัตต์นะครับ ถ้าพอร์ตพอร์ตนี้ ชาร์จกับ Android ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็คือชาร์จแล้ว นี่นะครับ ผมจะชาร์จกับ Android ธรรมดานะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็ นี่ครับ สามารถใช้งานชาร์จได้ปกตินะครับ ขึ้นแบบมันก็ขึ้นสูงสุดแค่ สิบแปด วัตต์นั่นแหละครับผมในการชาร์จ คือสามารถชาร์จได้พร้อมกันเลยครับ สามพอร์ต คือโอเคมากครับในการใช้งานนะ เออ ให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมว่ามันโอเคมากครับในการใช้งาน นี่ นี่ครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวสั้นๆ เดี๋ยวการใช้งานครบหนึ่งเดือนเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่าหัวชาร์จเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ